สวัสดีสวัสดีครับผมมาเลยมา คุณมั่นครับ ขุดกำลังไฟลงไป นะครับ มื้อนี้โอ้แปรแล้วครับเกือบแล้วครับ พื้นที่ ป่ามัน จากหันมานี่ จากนี้ไปหัน เดี๋ยวมันจะกว้าง อย่างไปเบิ่ง มันคือสิได้บ่เป็นหัว มึงต้นมันครับ ตัดลำออกแล้วโดนๆ หญ้าก็หลาย ตัดลำออกแล้วหญ้าก็หลายโอ้แสดงว่าขุดหยัง เครื่องไฟเผาหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็ไฟเผา วันนี้ก็ เกือบแล้วครับเดี๋ยวบ่หลายข้อง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวมันจะคล่อง หนึ่งสอง พาไปเบิ่ง เดี๋ยวมันบ่หลายข้องครับ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามข้อง เดี๋ยวมันอยู่สิบสามข้อง ไทยก็กำลังยกมันขึ้น เดินหน่อยๆ เดินน้อย พื้นที่กับมันนี่นะครับ มันบ่เกิดปลูกบ่เกิดปานใดปีนี้ มันก็เลยลำได้บ่ได้นั่นปานใด บ่ได้หัว แต่เขาจะกลมาเนาะ พื้นที่ ที่แปลงนี้ก็เจ็ดไร่ครับ เจ็ดไร่โอ้เฮ็ดมือเดียวแปลแล้วคนงานจะคน คนงานจะคน คนงานจะคนหน่อย หัวมัน นี่แต่หัวหน่อยๆ ได้จักรถละมื้อนี้
ตรงนี้ไม่ได้
ได้จักรถมื้อนี้
อ่า
นี่รถที่หกป่ะ
แม่น
เดี๋ยวมันพอสิบของก็ได้สิบตัน
แม่น แม่นบ่หลัง เท่าไหร่มึง
สี่เก้าหก
สี่พันเก้าสิบเก้าสิบหกบาทบ่
แม่น
แม่นบ่
อืม
อันนี้บินเก่านี่
เที่ยวนี้ไปขายได้สี่เก้าหกครับ
อันนี้บินเก่าบางบินมันหันมันให้แปดสิบห้า เพิ่มเพิ่มร้อยสิบเท่าไหร่ก่อนร้อยสิบสี่บ่
ใส่
อันนี้มันก็เขียนบอกอยู่ในบินนี่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหกบาทบ่
กำลังเคลียร์บินเห็นไหมครับ
เอ้ย เนี่ยว่าเนี่ยมันถอนเอา ร้อยสิบหกกัน ครบตัวร้อยสิบหกบินนี่แต่ว่าบินนั้นเท่าไหร่บัดนี้ไปมัน
เก้าสิบ
เก้าสิบหกบ่
เก้าสิบหกอีกหกบาท
อ๋อคือมีเงินหก
โอ้ยจักแล้วเด้อบัดนี่นะครับพื้นที่
โอ้
จากนี้มันนี่นะ
เหรียญสองสามเหรียญอยู่เนาะบัดนี้ยี่สิบหก เอา เอาคือสิเบิดผู้ดีป่ะ สิบหกลงไทยดูหกคือสิบหกดูเถอะ
มันมีเก่าหรอแม่นี่แม่ ก็อีกหกบาท
โอ้ยอยู่หกบาทเนาะโอ้ยสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ดอก
เจ้าของตัวเอามาให้ไง ก็ว่าอีกหกบาทหกบาทเก้าสิบหรอแม่ เลิกงานมาก็มารับเงินที่ครับ พื้นที่ นี่ครับพื้นที่ครับ มัน ที่เจ็ดไร่ มันก็ได้มัน สิบตัน
ขอให้มันนั่นนั่น
ที่เจ็ดไร่ได้มันสิบตันพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู ขาดทุนซ้ำอีหยังหลดราคามันก็ บาทเท่าไหร่อะ บาทแปดสิบห้าบ่ ราคามันกับบาทแปดสิบห้า บาทเก้าสิบตังค์ของก่อนมันสิบตัน ที่สิบกว่าไร่ ที่หกที่เจ็ดไร่ เพิ่งเลยโอ้ขาดทุนครับขาดทุนเนี่ย มันบ่เป็นราคา มันบ่เป็นราคาบัตรที่นี่ มันบ่เป็นราคา ที่กับ มันแปลงนี้เฮ็ดงานผิดพลาดครับปีที่แล้วนี่มัน ปลูกแล้วบ่บ่ขึ้น ปลูกแล้วบ่ขึ้นปานใด ปลูกแล้วบ่ขึ้นปานใดก็เลยอัน มันก็เลยบ่ได้ใส่ปุ๋ยปานใด ใส่ปุ๋ยทีเดียว รอบสองบ่ได้ใส่ ว่าจะปลูกอ้อยแล้วครับแปลงนี้ พี่นะ เตรียมพื้นที่เป็นหยังไว้กะหัวมันก็ถือว่าไข่แดงอยู่ดิ นี่ พูดได้ว่าหัวมันสิหลายเห็นบ่ หัวมันก็ถือว่าไข่แน่อยู่ดิเห็นบ่ รถก็กำลังมาครับ กองมันกันครับพี่น้อง สายอยู่ใส่ละ โอ้โห นี่ครับ วิถีชีวิตครับผม กองมันใส่ผ้าขอผ้ามัน นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอพอพอ โอ้มันหล่นให้พี่หน่อยเท่าไรให้ดุด ครับ วิถีชีวิตครับผม วิถีชีวิตเกษตรกร เกิดเป็นคนก็ต้องสู้ครับ บ่สู้ก็บ่ได้กิน แต่มันสิบ ตัน อ่าเจ็ดไร่ ก็ถือว่าขาดทุนครับปีนี้ขาดทุนขาดทุน ขาดทุนอย่างแรงขาดทุนอย่างแรง ทุนอย่างแห้งเลย มันบ่เป็นคา ขุดมันกับบ่ได้ ก็ลองใส่รถครับ เอาคนรถเนาะ เอาคนรถ เพื่อสิได้อัน นั่น ได้พ่ออันนั้นบ่บุ ได้พ่อสอง ได้พ่ออันนั้นบ่จน นี่ นี่ชีวิตเกษตรกรครับผม เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับผม สวัสดีครับ